สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทำไฟล์รูปติดบัตรนะครับ ที่มาที่ไปก็ผมต้องทำรูปติดบัตรให้กับลูกสาวนะครับที่เข้าป หนึ่ง นะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้รูปแบบนี้นะครับ เราต้องไปถ่ายที่ร้านนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กล้องมือถือนะครับ หรือว่ากล้องคุณภาพดีๆหน่อยนะครับ ถ่ายรูปออกมาแล้วก็เอามาใช้ทำไฟล์ใน iPad นะครับ โดยผมใช้แอป ID Photo นะครับ จากนั้นเราก็ไปปริ้นที่ร้านตามจำนวนที่เราต้องการใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รูปตัวเองเป็นตัวอย่างนะครับ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ครับ ไปดูกันครับ
It's the motherfucking D O double G.
เพื่อนๆก็เริ่มจากดาวน์โหลดแอป ID Photo มานะครับ แอปนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จากนั้นก็เปิดแอปเข้ามาครับ เพื่อนๆต้องเตรียมรูปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรูปจาก Your Gallery นะครับ เลือกอันแรกครับ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะใช้รูปนี้ไหม แล้วก็ตอบว่า yes ครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้รูปเป็น หนึ่ง นิ้ว หรือว่า สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็น หนึ่ง นิ้วแบบ ยี่สิบห้าคูณสามสิบห้า นะครับ แล้วก็เลือก Apply This Size ครับ เขาจะมีไกด์ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกไกด์หนึ่ง สอง สาม ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ใช้แมนนวลนะครับ ใช้มือซูม ให้ได้ขนาดตามที่เราพอใจเลยครับ จากนั้นก็เลือก Finish Adjustment ครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือก Background ได้หลายสีนะครับ เพื่อนๆเลือกที่ Color ครับ เราจะเป็น Background สีขาว แล้วก็กดโอเคครับ หรือว่าอีกครั้งหนึ่งผมทำเป็น Background สีฟ้านะครับ แล้วกดโอเค บางทีรูปที่เราจะใช้นะครับ background กับรูปสีพื้นสีเสื้อของเราเนี่ยมันอาจจะกลืนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างการลบสีให้ดูนะครับ เพื่อนๆเลือกที่ Edit Background นะครับ สมมุติผมจะลบเส้นผมในภาพออกนะครับ ผมก็จะกด Assist นะครับ แล้วก็เลือกลบเส้นผมออกลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลอง next ไปดูครับ อย่างนี้เราก็เห็นว่าลบมากไปนะครับ เดี๋ยวผมก็กด back นะครับ แล้วก็เลือกที่ erase ครับ เลือกตรงที่ลบกลับคืนมาลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ไปเก็บงานให้ละเอียดมากกว่านี้ได้นะครับ สมมติผมโอเคละ ผมก็กด next ครับ แล้วก็กด next อีกทีหนึ่งครับ yes ครับ ทีนี้เวลาเราจะนำไปปริ้นที่ร้านนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เพื่อนๆเลือกที่มุมด้านล่างซ้ายนะครับ เราก็จะสามารถเลือกเป็นกระดาษแบบ สี่ อาร์ หรือว่า ห้า อาร์ ได้นะครับ ในวันนี้ผมจะใช้เป็นกระดาษ สี่คูณหก นะครับ ก็คือ สี่ อาร์ นะครับ แล้วก็ Apply ครับ ดูมุมล่างขวานะครับ ในกระดาษ สี่ อาร์ เนี่ยเราต้องการรูปกี่รูปนะครับ ผมก็จะเพิ่มเป็น อย่างนี้ครับเราก็สามารถเพิ่มได้ ครับเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดเซฟได้เลยครับ ครับเราก็จะได้ไฟล์รูปที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็จะไปบอกทางร้านได้นะครับว่าให้ปริ้นแบบสี่คูณหกนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำรูปที่ได้เนี่ยมาตัดเองนะครับ เขาก็จะมีเส้นขอบขอบของรูปนะเราสามารถตัดได้เลยนะครับ ราคาณปัจจุบันที่ผมเพิ่งไปปริ้นมานะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า บาทต่อรูปนะครับ แต่ว่าบางร้านเขาก็จะมีจำนวนขั้นต่ำที่เราต้องปริ้นนะครับ ครับก็เป็นการทำไฟล์รูปติดบัตรง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรมจาก iPad แล้วก็นำไปปริ้นที่ร้าน ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ